ครับเสี่ยเทิดเพิ่นได้บักจกทองคำจากหลวงตาจรัญครับนี่ ได้รับเกียรติให้มาขุดหลุมกล้วยครับกล้วยปากช่อง50ครับ
เออ เออ
ปลูกในวัดป่าเลิงใต้ครับอยู่บ้านเลิงใต้ตำบลเลิงใต้อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ
เกษตรในวัด
นี่ครับ
บอกเจ้าของน้ำเนี่ยล่ะ
ครับผมกะนบบ้านสวนทางามครับ
เอาละ
กล้วยนอกกล้วยกะเอามาจากบ้านสวนทางามครับนี่ครับ กล้วยปากช่อง50ครับกล้วยอีอองครับกล้วยน้ำว้าครับนี่
โอ้หลวงพ่อ ขอจะก่อทั้งก่อให้ได้นี่
ครับครับอ๋อ โอ้เนี่ย
นี่ไหม
ครับนี่
บัวไหม
บัวแดงครับบัวแดง
ดอกโกมุดดอกโกมุด ในภาษาบาลี
อะไรกันครับหลวงตา
ภาษาพระพุทธเจ้าดอกโกมุดบัวแดง
อ๋อดอกโกมุดครับบัวแดงดอกโกมุดครับหลวงตาจรัญเพิ่นว่า ภาษาพระพุทธเจ้าครับดอกโกมุด บัวแดงครับ เสี่ยเทิดสิงห์ขนองหน้าเพิ่นกะ ขุดหลุมปลูกกล้วยครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับหลวงตาจันครับหลวงตาจรัญครับครับ วัดป่าเลิงใต้ครับผม
ป่าเลิงใต้
นี่ครับ เสี่ยเทิดเพิ่นก็ปลูกแล้วครับ
อย่าทมดีเด้อพ่อเอ้ย เฮ็ด
ไปเถอะ
ทำ
ฮะ
โอ้ยเนาะ
อย่าเฮ็ดดีดิ
เอาทำเล่นๆแต่เอาจริงๆมันแหมเออทำเล่นๆแต่เอาจริง
อ๋อ ทำเล่นๆแต่จริงๆว่าซั่นครับ
เออ
ตั้งแต่นี้จะนี่นะ
จงไว้ให้หมู่เพิ่นเอาปุ๋ยมาใส่น้ำเพิ่นเอาเพิ่นฉีดฝุ่นมาเทใส่
เหลือถงลงจังน้อยแม่นบ่ครับ
เออเอาต้นลงสองหน่อย
แต่ตอนนี้ จะเฝ้าลงเอาปุ๋ยลงเด้อหลวงตา
ให้มันติดก่อนมาติ
แม่นครับให้มันติดก่อนให้มัน
ตาย
เออเออ
แทงยอดก่อน
มันเข้มไหม
เออ
ให้มันงามๆก่อนจังน้อยครับ
เออ
มันเข้มตายก้อนนี้อย่างเลย
ได้ได้
มันสิเข้มตายครับเงามันสิเน่าอะนะแม่นบ่พี่เทิดนะ
ได้
แมน
ได้
นี่ครับ
นี่พอดีเป็นแถวมาเลยนี่
ครับ
เป็นแถวมาแล้วก็จะมีต้นไม้มา
นี่ครับ
เขาเป็นพี่เลี้ยง
ประมาณนี้นี่ เสี่ยเทิดเพิ่นขุดหลุมไว้แล้วครับนี่
พอแดดมาจากที่ตอนนี้ก็สิได้
ขุดหลุมไว้แล้วครับ
เอานอนนี่ใช่นี่ เขาเอาไปพ่นตีตอนนี้นึกว่าพี่
ฮะ อันนี้เอา พี่เทิดนะ นั่นแหละครับหลวงตาจรัญ บ่รู้มันสิติดบ่
อ๋อเนี่ย
ครับเนี่ยเงามัน
บ่มั่นใจแม่นบ่
บ่มั่นใจแต่ว่าพี่เทิดว่าติด
บ่มีเหลือ
ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
100% ว่าซั่นครับ
ลองเบิ่งลองเบิ่งน่ะ
บ่ต้องร่องได้เลย
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
บ่ต้องลองใส่ได้เลยว่าซั่นเพิ่นว่า
ไม่ลองไม่รู้
ครับ
ไม่ลองไม่รู้
ครับ
เพราะมันบ่ได้เหงามันมา
แม่นครับบ่ได้หัวมัน
แต่ว่าเหงามันก็บัดอยู่สูงอยู่
ครับ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
พี่เทิดว่าติด
มีตาย
100% ครับหลวงตา
ลองเบิ่งละ
บ่มีตาย
บ่มีตาย
จะได้ฮู้
นะครับ
อย่างน้อยก็จะได้รู้
เสี่ยเทิดเพิ่นปลูกครับ กล้วยปากช่อง กล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยอีอองครับปากช่อง 50 ต้นสูงชะลูดแล้วครับ
โอ้ พันดีตัวนี้
สูงยังคักเลย
โอ้ดีเลยดีเลยดีเลย
ครับแต่ละเครือ ประมาณ12หวีบวกครับหลวงตา
12 หวีบวกแต่ละหวีนี่บักโลกลัวพุ่นละมั้ง
ครับ แม่น ผมเคยปลูกได้14หวีครับ
ได้ โอ้
14หวี
โอ้
เนี่ย
แสดงว่าดินสมบูรณ์ได้นี่
รุ่นนี้ครับ ครับดินสมบูรณ์ครับแล้วก็กล้วยพันธุ์ดีครับหลวงตา
ดินหน้าหัวหน้าสมบูรณ์ได้นี่ โอ้เออเออ
อันนี้ครับเป็นหน่อกล้วยเริ่มต้นนะ
แม่น
เป็นหน่อกล้วยตั้งต้นในการขยายไปเรื่อยๆนะครับหลวงตาเนาะ
เป็นนอปฐมฤกษ์
ครับหน่อปฐมฤกษ์ครับ
นอปฐมฤกษ์ของวัด
ครับเสียเทิดเพิ่นก็ปลูก วิธีปลูกได้ลูกพี่
โอ้ยบ่ได้
แผล
เบิ่ง
ถ้าแผลหันไปทางใดเครือ
บ่ได้เว้าเลย
มันก็สิอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยบัดนี้
บ่ได้คิดพอเลย
ครับจัดเลยเอาบ่เบียง บ่เบียงครับบ่เบียงใส่ได้เลย
ทำได้เอาจริง
เตือนไปบ่น่ะ
นี่มันสิมีอันอื่นอีกอยู่
เอาติ
มีขี้ดินขี้หญ้าขี้แกบ
บ่ตื่นเนาะ
ขี้แกบมันจังว่าขึ้นมันจังขึ้นโค่นไว้
ตอนนี้หันแผลไปทางฝั่งคลองครับฝั่งไอ้บัวแดงอะเนาะ บัดนี้เครือกะติพุ่นละหันไปทางดวงตาพุ่นละเวลาเครือออกหันไปทางดวงตา
อ๋อ เพิ่นบริหารไว้ถาเลยตัวนี้บริหารจัดการไว้ให้มันเลย
ถ้า ครับถ้าแผล ครับถ้าแผลอยู่ฝั่งใดเครือมันก็สิออกฝั่งตรงข้ามนะครับหลวงตา
เรื่องคือพ่อตัวหมู่
อ๋อ
ประมาณนั้นครับ
นั่นก็ได้
เออ
เสียเทิด
บ่ได้ขึ้นพ่อเลย
หันแผลไปทางคลองน้ำคลองน้ำบัวแดงพุ่นละ เครือกะสิหันมาทางดวงตาหันมาทางโน้นนี่แหละครับหลวงตา
เกษตรอำเภอเขาขาดเจ้าหน้าที่อยู่เนาะมา
ประมาณนั้น <laughs> ผมก็ศึกษาเรียนรู้จาก YouTube จาก Facebook นี่แหละครับหลวงตา
ต้องเอิ้นผู้นี้ไปเป็นวิทยากรในนำ
โอ้ย บอกบ่ค่อยเก่งครับเอาส่ำนี้ละ
หันเขี้ยเข้าหากัน
หันเครื่องเข้าหา
โอ้นี่เห็นบ่
อ๋ออันนี้สิหันมานี่อันนี้หันมานี่อ๋อ
เสียเทิดว่า หันแผล หันแผลให้หันแผลหันหลังให้กันเพื่อจะให้เครือมัน
ให้เครื่องมันชนกันเด้อ
ครับ
ชนกัน
อ๋อดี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 
เครือมันออก หันไปทางเดียวกันประมาณนั้น
ดี
นี่ครับ
โอ้วัดก็สิได้มีโยมเข้ามา
ครับ
มะละกล้วย
<laughs> สาธุ
ผู้ผมวางแผนกันไว้นะครับหลวงตา
โอ้สาธุสาธุมา
ต้นใดที่ต้นไม้ที่เป็นไม้ผล
อืม
ทั้งหลายแหละ
อืมอืม
ต้นไม้โบราณ
อืม
ต้นยังอ่ะต้นบักเข่งบักบก
มีบ่
หมากเหลี่ยม
มีบ่ที่เว้านี่
ยังครับยังหาบ่ได้
โอ้ยอยากได้
บักเข่งบักบกบักเหลี่ยมหมากอย่างนี้คือพี่เทิด บักจัน
จันต้นกระย่อม
เอ
ต้นกระย่อม
ต้นมะเข่ง
อก็ยอมมีแล้วก็ยอมมีแล้วอยู่ในนี่
ครับ ครับ
ต้นมะเข่งมัน
ไม้ป่าที่เฮ็ดบุญข้าวสากไหม
ต้นบักเข่งอยากได้ เออ
ที่แทบสิหาบ่เห็นแล้ว
เออเออ
ได้ยินแต่ชื่อคือบักแง้ว แม่นบ่ครับบักแง้ว
เออแม่นแม่น
บักแง้วเฮาก็บ่มี
บักแง้วบักกะเบาบักโม่ง
แทบสิบ่มีเลย ครับ
มันเบิดแล้ว
ไม้ป่าไม้ผลที่เป็นไม้ผลและไม้ป่าแหละครับ
แม่นไม้ป่าไม้ผล เออ
กะสิว่าสิพากันเสาะแสวงหา
ก็มี
หามาปลูกในวัดให้ได้ครับ
อยู่ป่าหนึ่งคาดว่าจะไปเอาไม้กิกอยู่เป็นบ้านญาติพี่น้องที่ทางอำเภอวังสามหมอมันอยู่เทิงตีนภู
เอา
โอ้ครับ
เบิดไปนี่
คาดว่าหมู่เฮาว่างหมู่เฮาเข้าไป
เอาอย่างนี้เนี่ย
มีอยู่ 6 เนาะ
ลองเบิ่ง
ครบไป 1 2 3 4
เออบ่ละบ่ละบ่ละ 1 2 3 4
5อ้าวนอนที่6นี่ครับ
โอ้หุ่นนอนหนึ่งเออนอนหนึ่งเอาหันเลย
หลีอยู่ใน
เอามองงามนั่งหันเลย
เอาห่างไว้จาก4 เมตรเด้อลูกพี่
นี่นะพอดีละ
4 เมตรครับ4เมตรเพราะว่า
เออ
นี่พอดีละ
กอใหญ่ต้นสูงเครือใหญ่
เพราะ
ครับ
โน่นนี่ถ้าหากว่ามีมาหลายนี่โน่นนี่สิให้เขาเลยเด้นี่
ครับ ครับ
สิให้เขาเลยนี่ป้านี่ป้ากล้วยนี่
ครับ ป่ากล้วยเป็นไม้ล้มลุกเนาะเฮาหาหยังมาแทรกก็ได้เนาะหลวงตา
อันนี้สิให้เขาเลยเพราะว่าบ้านเฮามันเป็นบ้านนอกแหมพวกญาติโยมเขาเจ้าใส่ตองมัน
ครับ โอ้ ครับครับแม่น
ใส่ตองมัน
โอ้ยดีครับ
ระบัดนี้เวลาเป็นบุญเป็นงานเขาเจ้ายังหน่อยเขาเจ้าก็ต้องแล่นหาบักกล้วยมัดห่อข้าวต้มล่ะ
ครับ
ได้ทั้งสองเรื่อง
ครับครับ
ทั้งกล้วยห่อข้าวต้มทั้งต่อยตองอีก
ครับครับ
อันดีสาธุสาธุอนุโมทนานำหลวงตาในเด
ครับสาธุครับหลวงตาครับ
้อญาติโยมก็ได้ผู้ได้ยินได้ฟัง
ครับ
มาซอยหมวดนบกับพ่อใหญ่เถิด
ช่วยกันพัฒนา
มาซอยกันพัฒนาอีกคนหนึ่งไปใส่บุคนหนึ่ง
ทำนุบำรุงวัดเนาะ คนหนึ่งอาการบ่ค่อยดีครับเลยพักผ่อนก่อน
โอ้อากา
<laughs> มื้อนี้ เลดงครับ เลดง
ก็เลยให้หยุดไว้
สัปเหร่อ วัดดงรังครับมื้อนี้ขออนุญาตว่าซั่น ขอพักกายจักหน่อยครับหลวงตา
ให้เราพักซะ
ก็เลยมากันสองคนกับเสี่ยเทิดดีละนี่
บ่อยากกรุณาหลายดอกมื้ออื่นมื้อฮื้อคันอาการบ่ดีขึ้นจับมาโกนหัวโลด
พูดนะ <laughs> เอามาบวชได้มันบ่ครับ <laughs> ครับ
อยู่ไปให้หยัง
อ่า
ไล่ขามันเดินจงกรมนี่
<laughs> ใจยังบ่ถึงว่าซั่นเพิ่นนะ
มันบ่ใจซื่อๆนี่ล่ะ
ใจ
คันมาสิไล่ขาอยู่กุดนอกๆพี่
บ่ฝืนปานใดนะครับ โอ้โหครับ
เบื้องนั้นจะบ่ให้ไกลหมู่เลย
เออครับ
ดัดสันดานมัน
เออครับนี่เด้ข้างกอไผ่เนี่ยเนาะ
กาว่ากุดหนึ่งสิอยู่แถวนี่ล่ะกุดหนึ่งสิอยู่แถวนี่ล่ะ
เออ ครับ
ให้เพิ่นเลือกเอาว่าเพิ่นเที่ยวใกล้โฮมนั่นหรือเที่ยวป่ากล้วยหรือเที่ยวป่าต้นไม้
อา <laughs> ครับ
มันจะมี 2-3 ต้นล่ะอยู่นี่
อืม
ให้เพิ่นเอากุดน้อยๆตั้งกุดน้อยๆเนาะ
ครับ
บ่
อืม
ตามพระวินัยเพิ่นบ่ให้ใหญ่
ครับ
เอาน้อยๆละ
เอาหนอที่หกหนอสุดท้ายแล้วเด้อบัดนี้หลวงตา
สาธุสาธุ
หนึ่งหนอคือหนึ่งกอครับหนึ่งกอใหญ่ซ้ำ นี่แหละครับสิออกแม่แพร่หลานไว้หลายเลยล่ะ ผู้เพิ่นปลูกเบิ่งไว้เด้อครับเสี่ยเทิดนี่ล่ะ สิได้น้อยได้หลายหนอหนอน้อยหนอใหญ่เครือน้อยเครือใหญ่ลูกน้อยลูกใหญ่ก็อยู่กับผู้นี้ละผู้ปลูกนี่แหละครับ
ใหญ่
เบิ่งเครือเบิ่งเครือหันหน้าหากันว่าเครือ
เอา
เอาหานาก็มาทางพี่หาคนนั้น
เอาเอา เอาแผลอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
สิได้เครือ
เพื่อจะให้เครือมันโน้มมาหากันว่าซั่นครับ เวลาออกเครือเพิ่นเสี่ยเทิดเพิ่นว่า
โอ้เพิ่น
นอนุ่นอยู่พุ่นละครับพุ่นอยู่พุ่นครับนอเพิ่น
มีทฤษฎีของเพิ่นอยู่
ก่อหนึ่งอยู่พุ่นละครับ
หาอยู่
ถัดตรงตาไปพุ่นละครับ อยู่ริมน้ำพอดีพอดีเลย แบบนี้ก็บ่ต้องรดน้ำละขอให้เขาตั้งหลักได้ ใส่ปุ๋ยคอกแค่นั้นแหละเนาะ ก็ได้แล้วล่ะครับ
ญาติโยมผู้ฟังอยู่ก็หากำลังใจซอยหมดนบไปเด้อซอยเราเนี่ย
<laughs>
เราก็มาซอยอยู่วัดเราก็
อ่า อ่าครับ
มาดูแล้วล่ะ
ว่างๆเหงาๆบ่มีหม้องไปหม้องนี้ล่ะครับ ที่สงบที่สุด ลมเย็นๆครับ
ตอนนี้หลวงพ่อยังบ่ได้เข้มงวดเลยดอกคันมาเข้มงวดนี่พระเจ้าสิ
มาซอยกันปลูกป่า <laughs>
พุทโธอยู่ตลอด
โอ้ครับครับ
บ่ให้ลมหายใจหมู่เจ้าว่างก็แล้วกันล่ะ
<laughs> ครับ
ตอนนี้ตัวพระเองก็ยังบ่รอดเพราะมันคาถูกต้นไม้
<laughs>
อ่ะ
โอ้สาธุสาธุ
เสร็จพิธีเรียบร้อย
เดี๋ยวจงปากรู้ไหมที่ละให้เขาเอา
นี่นะก็เฮ็ดไว้แล้วนี่
มันเกิดบัดยามนั่นให้เขาเอาฝุ่นมา
ครับ
ให้ญาติโยมมันเอาฝุ่นมาใส่ฝุ่นมันเท่าไหร่อยู่ดอก เอาฝุ่นไปนำมาละมื้อนี้
บ่มือหลังซะเมื่อยแล้ว
มื้อนี้ยังบ่พร้อมครับ ทีมงานขาดผู้หนึ่ง ขาดกำลัง
ขาดกำลังพ่น
อีกกำลังหนึ่งผู้หนึ่งครับ ให้เพิ่นพักกายก่อนครับหลวงตา
เอาทำนี่ละ
อ้าวโอเคครับผม
เดี๋ยวก็มา อีก 3 เดือนเราจังมากินเกี้ยมัน
ไม่
3 เดือนลุงบ่
โอ้คือสิไวเด้อ
โอ้
ให้เวลาซ้ำนั้น
โอ้
โอ้ เอาโอเคครับผม
ไป
ท่านใดที่ได้ทราบข่าวสารนี่ก็มาทำนุบำรุงวัดน้ำกันเด้อครับ วัดป่าเลิงใต้ครับ บ้านเลิงใต้ตำบล
สาธุสาธุสาธุ
เลิงใต้อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ วัดใหม่ของอำเภอโกสุมพิสัยครับผม สาธุครับ